สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับเข่าคุยค่ะซึ่งวันนี้ก็เช่นเคยนะคะอาจารย์
ปรีชาเชียงใหม่ครับ
ครับผมเดชา ฤทธิพลครับ
และทนายมนต์นฤมลโรจนารุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของ ข้อกฎหมายเรื่องสื่อสารมวลชนเรื่องข่าวสารที่กำลังน่าสนใจเรามาจับเข่าคุยกันค่ะมีคำถามส่งเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้เป็นเรื่องเงินเรื่องทองอีกแล้วกับคน
อืม
ครับผม
ดังด้วย
อ่า
อ่า ก็ไม่น่าจะจริงๆก็มันเกิดจากหลายคนนะนะ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะอาจารย์
ใช่
อ่า
เพราะว่าพอมาปีใหม่วันนี้ก็โดนโรคโควิด สิบเก้า อีกเนี่ยแพร่ระบาดไปนักท่องเที่ยวก็หายไป
อืม อืม
สภาพเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วย
ครับ
ใช่ครับทีนี้มันก็ถูกฟ้องร้องกันไปหมดเลย
อ่า
บางคนเนี่ยหนี้เยอะมาก เขาก็ฟ้องถึงขั้นล้มละลายเลยอ่ะ
อืม
อืมคุณจะพูดถึงรายของสงสัยเรื่องของใครนักชกใช่ไหม
อ่า อ่า
โอลิมปิกใช่ไหม
คุณ
ไม่ได้โม้
สมรักคำสิงห์นะ
อ่า
ไม่
อาจารย์
อ่า
ได้โม้
เมื่อสัก สามสี่ วัน ห้า วันก่อนสัปดาห์ที่แล้วอ่ะแล้วกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ก็มีข่าวมาว่าก็มีศาลยื่นฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย
อืม
นะฮะ เพราะว่าทำธุรกิจแล้ว ไม่ไหวจริงๆ
อืม
ความความเป็นบุคคลล้มละลายมันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
หลายๆคนจะกลัวมากเลยเนาะ
เออ
แต่จริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะอาจารย์เนาะ
เออ ใช่ก็คือการล้มละลายเนี่ยก็เงื่อนไขของเขาคือ
อืม
บุคคลธรรมดาหนึ่งล้าน
บุคคลธรรมดา
หนี้สินล้นพ้นตัว
ขึ้นไปเอ่อหนี้สินล้นตัวนะฟ้องล้มละลายได้
ครับ
บุคคลที่เอ่อ
นิติบุคคล
นิติบุคคล
นิติบุคคลก็สองล้านขึ้นไป
อ๋อ สองล้านขึ้นไปเองเหรอฮะ
นะ อ่าสมรักนี่ก็คือ
ก็ล้มละลาย
โอ้
เขาเป็นบุคคลธรรมดาหนึ่งล้านใช่ไหม
ครับ
มีหนี้สินล้นล้นพ้นตัว
อืม
เอ่อคุณนี้นี่ ปัญหาคือพอเราโดนล้มละลายปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราห้ามทำนิติกรรมทุกอย่าง
อืมห้ามออกนอกประเทศด้วยนะ
จะเช่าซื้อเช่าทรัพย์สารพัดทุกอย่างอ่ะ
คำว่านิติกรรมหมายถึงไม่ว่าสัญญาใดๆเลยเหรอครับ
ใช
หรือว่าเฉพาะ
่
คุณจัดการทรัพย์สินไม่ได้อ่ะ
สัญญาที่เกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับทรัพย์สินเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้เลยทรัพย์สินของเราไม่ได้เลย
ถ้าเกิดไปเขียนว่าสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปนี่ทำได้ไหม
ทำได้ทำได้ทำได้
เอ่อส่วนบุคคลความผูกพัน
อ๋อทำได้อยู่
ทำได้
ส่วนบุคคลนี้ได้อยู่
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไปทำนิติกรรมสัญญาเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองพวกนี้ทำไม่ได้เลย
เกี่ยวกับเงินทอง นิติกรรม
ไม่ได้สัญญารับว่าจ้างอะไรจ้างปลูกสร้างบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเกิดทำขึ้นไปจริงๆก็ถือว่าโมฆะไปเลยอาจารย์อ๋อทำไม่ได้เลยกลายเป็นบุคคลโดดๆ
เช่าทรัพย์เช่าซื้อไม่ได้หมด โมฆะทันทีเลยถ้าล้มละลาย
ใช่
ทำการเงินอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ใช่
ครับ
อ่าฮะ
เขาเขามีกฎมีระเบียบตามเงื่อนไขแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำปฏิบัติตามกฎนะคุณผู้ชมคะเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะผ่อนปรนได้นะอาจารย์
อ่าฮะ
ถูกต้อง
อืม
อืม
พอเราโดนสมมติว่าเราโดนล้มละลายแล้ว
อ่า
ครับ
ใช่ไหมล้มละลายมันก็มีกระบวนการต่อไปคือประนอมหนี้ ก่อนล้ม
ประนอมหนี้
ก่อนล้มก่อนล้ม
ประมวลกระบวนการพอเราโดนฟ้องปุ๊บจะมีกระบวนการประนอมหนี้ก่อนล้มนะ
ก่อนที่จะประกาศว่าเราเป็นบุคคลล้มละลายอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
อ่านะก่อนล้มเราก็ประนอมหนี้ถ้าประนอมหนี้ไม่จบเขาก็จะล้มละลายพอล้มละลายเสร็จทุกคนบอกว่าล้มละลายขาดตายนะโดนล็อกแขนล็อกขาไม่ใช่พอล้มละลายปุ๊บคุณก็มี กระบวนการประนอมหนี้หลังล้มละลายอีก
มีก่อนและหลังอีกนะ
อืม
อ่าคือประนอมหนี้ก่อนล้มละลายนี่อาจจะต่อรองตัวเลขต้องมากหน่อยนะ
อ่า
อืมอืม
อาจจะวัดใจกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
อืม
สมมุติว่าก่อนล้มเนี่ยใช่ไหมเรามีตังค์เราก็เอ้ยหนี้ที่ว่าว่าเนี่ยขอจ่ายสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ขายเท่านี้แล้วเลิกขาดจากกันก็ทำได้
จบกันไปเลย
อืม
นี่ข้าพเจ้าหนึ่งล้านเนี่ยบนดอกเบี้ยอีกสามแสนเนี่ย
อืม อืม
อืม
เอานะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาล้านหนึ่งจบ
อืม
อืม
ดอกเบี้ยไม่ต้องเอา
ก็เจรจากันได้อยู่ตลอดเวลา
อ่าตอนนี้ก่อนล้มเจ้าหนี้อาจจะแข็งหน่อยเพราะเจ้าหนี้ยังมีมาตรการถ้าล้มเมื่อไหร่เองโดนโดนล็อกแขนล็อกขาแน่
อืม
อืม
เข้าใจไหมอาจจะตัวเลขต้องให้เจ้าหนี้สูงหน่อย
มันบีบอ่ะมันบีบอ่ะมันบีบ
อื ม
ไงลูกหนี้ต้องจ่ายถ้าล้มตูมปุ๊บเนี่ยตอนนี้เจ้าหนี้เริ่มใจเสียแล้ว เพราะรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดมันไม่มีไง ต้องล้มเนี่ยปุ๊บเนี่ยอาจจะต่อรองได้ตัวเลขอาจจะห้าสิบลงไป
อืม
ห้าสิบสามสิบยี่สิบอะไรเงี้ย
อืม
เข้าใจใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมถามเรื่องเป็นหลักการก่อนอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองพวกนี้เราเจรจาคุยกันได้ตลอดเวลา
ครับ ตลอดเวลา
ตลอดก่อนและหลังล้มได้หมด
เออ
อ่า
นะอาจารย์
เออใช่
ไม่ต้องไปกังวลว่าแต่แล้วฉันเป็นคนฟ้องโดนฟ้องล้มละลายแล้วสถาบันการเงินคงไม่คุยกับฉันแล้วจริงๆเขาก็ยอมพร้อมที่จะคุยกับเราใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด
เจรจาเจ้าหนี้ทั้งหลายเขายินดีที่เจรจากับเรา
เขาอยาก อยากได้ตังค์
อยากได้สตังค์
เขาอยาก
ถูกต้อง
อ๋อ
ได้ตังค์
ได้มากได้น้อยเขาก็ต้อง
อ๋อ
อยากได้แต่ถ้าเขามีหลักประกันเยอะๆอย่างเงี้ยเขาดูแล้วมันเกิน
อืม
อืม
ครับ
เช่นเราเป็นหนี้เขาอยู่ล้านห้าแต่หลักประกันเราห้าล้านเนี่ยเขาโอกาสจะคุยกับเรามันก็ยากหน่อย
อ่า เออเขาอยากได้ของอยากได้ได้
ใช่เพราะว่า
ไม่เขามองว่าเขามีหลักทรัพย์หลักประกันนี่เอ่อเอ่อยึดขาย
ทรัพย์สินตรงนั้น ยังไงก็ยึดนี่ก็ยึดก็เลยก็
เขาเขาเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกเขาหลักทรัพย์คุณมากกว่ามูลหนี้
ทอดตลาดดีกว่า
อ๋อ
อืม
ประมาณนี้
ต้องรู้ด้วยนะรู้เขารู้เราด้วยแต่ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินเลยโดนล้มอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเขาก็
เข้าใจยัง
<chuckles> อ่าอ่าอ่า
มันต้องวัดใจกันไงบางทีการต่อรองเราต้องดู
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทรัพย์สินที่ที่จะให้เขายึดได้เขาก็มักจะไม่อยากจะเจรจากับเราเนี่ยเพราะ
ค่ะ
ถูกต้อง
พร้อมที่จะยึดเอาแล้วมาชำระหนี้ซะแต่ถ้าเกิดเรา
ใช่
ใช่
มีหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเจ้าหนี้ก็จะรู้สึกว่าเออมาคุยกันนะคุณปรีชามาคุยกันนะคุณนฤมล
เอ่อ ได้ดีกว่าไม่ได้ไง
ใช่ใช่
อ๋อ
สมมติอะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะลดให้เราเหลือเจ็ดสิบสามสิบ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเลยเลยอาจจะเหลือครึ่งครึ่งก็ได้เหลือจ่ายแค่สามสิบก็ยังยอม
แล้วแล้วแต่เขา ใช่
ครับ
บางรายสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขายังยอมรับ
ยังยอมเลย
ครับถ้าเกิดเกินจากหนึ่งล้านไปจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เป็นเป็นสิทธิ์ของทางเจ้าหนี้ที่จะฟ้องล้มละลายเรา
ถูกต้องครับ
หนึ่งเราไม่สามารถที่จะทำนิติกรรมอะไรเกี่ยวกับทางการเงินได้เลยโอกาสจะทำอาชีพแล้วอาจารย์ไม่นี่มันไม่มีไม่สามารถทำนิติกรรมทางการเงินได้เราจะอยู่ได้เหรอ
มันมันไม่ใช่เป็นเป็นล้มอะไรแล้วเป็นไปจนตายมันถูกปลดได้
ไม่ใช่ว่า ล้มละลายไม่ใช่แบบคุณเป็นอัมพาตเลยทำอะไรต้องนอนอยู่ที่บ้านนะนั่งกินนอนกินไม่ใช่คุณทำงานทำงานได้ตามปกติ
ครับ
ใช่
เงินเดือนทั้งหลายอาจจะยัดบางส่วนอ่าส่วนที่บาง
ครับ
ต้องให้คุณใช้จ่ายอ่ะเออ
ส่วนเราก็เลี้ยงชีพได้สองหมื่นเนี่ย เราก็ได้กินอยู่ส่วนที่เกินก็เข้ากองล้มไป
อืม
อืม
อ่าฮะ
ให้ลูกหนี้ไปอะไรเงี้ยเข้าใจยังเราต้องละ
ครับ อ๋อก็จะถ้าเกิดว่าเกินจากที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยก็จะไปใช้ชำระหนี้แต่ยังไงก็จะมีเงินก้อนหนึ่งให้คุณดำรง
ถูกต้อง
ใช่
ชีพไว้อยู่
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคนที่ถูกฟ้องคุณผู้ชมคะแล้วเราเป็นลูกหนี้เนี่ยนะอยากจะบอกว่าเราอ่ะมีสิทธิ์ที่ยังคงได้เงินเดือนอยู่แต่บาง
อืม
ใช้ชีวิตตามปกติได้
ส่วน บางส่วนเราต้องคืนหักให้กับเจ้าหนี้
ครับ
ใช่ไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้เรามีกินเลยไม่ใช่นะ
ใช่
อันนี้คือ
ต้องเป็นแบบนั้น
ทีนี้ถ้าสม
มันไม่ใช่น่ากลัวมากมาย
สมมุติอาจารย์ถ้าเกิดว่าผมเป็นบุคคลล้มละลายโดนฟ้องล้มละลายแล้วเป็นบุคคลล้มละลายอยู่สักมันมีอายุเท่าไหร่สามปีเหรอฮะถ้าเกิดเป็นบุคคลล้มละลาย
คือ ถ้าให้ความร่วมมือนะ
ทำตัวดีทำตัวดี
ก็ประมาณเอ่อคือรายงานเขาให้ไปรายงานทรัพย์สินก็รายงานเขาให้ไปไต่สวนลูกหนี้ได้เปิดเผยก็ไปไต่สวนซะ
อืม
ไต่สวนเห็นเรามีทรัพย์สินหนี้สินเท่าไหร่ให้ความร่วมมือตลอดในการรวบรวมทรัพย์สินนะนะ
ครับ อ่าอ่า
ส่วนใหญ่ก็สามปีศาลก็จะปลดให้
ปลดจากการเป็นบุคคลล้ม
อ่า เป็นบุคคล
อ่า
ละลาย
ภายในสามปีสมมุติว่าผมผ่านไปปี
ครับ ไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือเขาเจ้า เงียบ
ไปเรื่อยนี่จะยืดไปเรื่อยๆเหรอ
เงียบเก็บก็สิบปีถึง
มึนตี ตีลูกมึน
สิบปีเลยเหรอ
จะปลดล้ม สิบปีให้รวบรวมสิบปีไง
เหรอครับ
สิบปีไม่ได้คือจบกัน
อ๋อเพราะว่าในกฎหมายที่เราว่าอยู่ในการตามถ้าเกิดเรายึดบนกฎหมายว่าการเอาเรียกตามติดตามทรัพย์คืนเนี่ยมันอายุความประมาณสิบปี
ใช่
ฉะนั้นการกฎหมายล้มละลายเนี่ยมันน่าจะมีสโคปในการ
ให้เจ้างานพิทักษ์ทรัพย์ในการรวบรวมทรัพย์สินสิบปี
สิบปีไม่เกิดจะถ้าเกิดเราสามปีก็
แต่ถ้าลูกหนี้ให้ความร่วมมือสามปีอ่า
ทำตัวดีทำตัวดีก็เร็วหน่อย
อาจจะน้อยกว่านะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปปีครึ่งแล้วปรากฏว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบอาจารย์
ถ้าเราเจรจาจบเลยวินาทีนั้นเองมาตังจากข้าเออ
เจรจาได้เลยใช่ไหมฮะ
จบเลยปลดปลดเลยปลดเลย
วางตูมไว้ จบเลยปลดทันที
อาจารย์ผมสมมุติว่าเป็นสามปีเนี่ยปีครึ่งเนี่ยผมโดนเป็นบุคคลล้มละลายแล้วผมมีหนี้กับเขาอยู่ประมาณล้านหนึ่งผมไม่ต่อรองเขาได้ไหมว่าขอจ่ายสักสามแสนสี่แสน
ได้ถ้าถ้าเจ้าหนี้ยอมเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ที่จบกัน
ถ้าเขายอม ถ้าเขายอม
เออ
นะครับ
ดังนั้นแสดงว่าพอเราเป็นบุคคลล้มละลายเราพร้อมที่จ่ายหรือชำระเราก็ทำได้หมดเพื่อปลดตัวเองออกจากการเป็นบุคคลล้มละลาย
ถูกต้องโดยเฉพาะการมีลูกหนี้ร่วมหลายๆคน
อืม
ยังไงฮะ
บางทีมีผู้ค้ำประกันด้วยผู้หนี้ร่วมด้วยเงี้ย
อ๋อ
บางทีเราเป็นคนค้ำไง
อืมใช่
ก็ไปขอเจรจาบางส่วนก็ได้ไปเอาจากลูกหนี้ชั้นต้นนั่นน่ะ
อืม อ๋อมันอาจจะมีหนี้ก้อนหนึ่ง
คนค้ำสามคนเงี้ย
แล้วมันมีลูกหนี้อ่ะเป็นหลักกันหนึ่งหรือมีคน
เราเราเป็นผู้ค้ำ
อ่า
ค้ำสามคนสี่คนพร้อมกับลูกหนี้จับมือกันไปเฮ้ย
ไปเคลียร์กันเออ
เราไปออกคนละแสนเว้ย
บางคนอาจารย์บางคนปีปีกว่าๆก็ปลดได้เราทำตัวเป็นลูกหนี้ที่ดี
เออใช่เออ
ผมย้อนกลับไป
นะพยายามติดตามทรัพย์สิน
ผมย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงพออาจารย์พูดเรื่องนี้พี่มนบอกว่ามันมีวิหนี้ก้อนหนึ่งแล้วมันมีลูกหนี้แล้วมีคนค้ำเวลาเขาฟ้องล้มละลายล้านหนึ่งเนี่ยสี่คนนี้จะโดนหมดเลยเหรอสมมติว่ามีผู้ผู้ค้ำสามคนเหรอ
ไปทั้งหมดทั้งยวง อ่าถ้ามีหนี้สินล้นพ้นตัวนะ
ใช่แต่บางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราพยายามถ้าเมื่อทำมาเป็นผู้ค้ำคนหนึ่งหนึ่งในผู้ค้ำทนายมนมีมีหนี้ประมาณล้านสอง
ครับ ครับ
ทนายมนพยายามหาบางทีทนายมนจ่ายแค่สองแสน
อืม
ก็หลุดได้เราแสดงให้เห็นน่ะให้เห็นว่าเราเป็นลูกหนี้ที่ดีพยายามติดตามเพราะเขาจะมีรายงานต้องทำตัวเป็นเด็กดีเป็นลูกหนี้ที่ดี
ถูกต้อง
อืม
ก็ถูกปลดได้แต่
ไม่ใช่
จริงงั้น
ตีลูกมึนก็ได้แค่สิบปี
ใช่ไม่ใช่ไปรอให้ห้าคนเนี่ยลูกหนี้ร่วมกันห้าคนเนี่ย
อืม
อ่าฮะ
ไปเจรจาพร้อมกันไม่ใช่เราอาจจะเอาตัวรอดคนเดียวก็ได้
อืม
อ๋อพอเฉลี่ยไปแล้วว่า
นี่ร้านเนี่ย
เดชา
ขอสองแสนพอ
ผมขออนุญาตจ่ายสองแสนแล้วปลดผมออกจาก
เออ
อ่า
บุคคลล้มละลายที
ใช่
เจ้าหนี้เพ่งเล็งดูแล้วนะว่าเองเนี่ยไม่มีอะไรแน่แล้วดูแล้วเป็นแค่คน
นะครับ
เอา
ค้ำเนี่ย
ดีดีกว่าไม่ได้เลย
แสนเดียวก็ยังดี
อาจจะเมตตาเออเซ็น
อะไรเงี้ย
แสนเดียว
แก๊กโอเคตกลงจบ
ก็ทำได้เหมือนกันนะ
ทำได้แสนหนึ่งห้าหมื่นเงี้ยจบได้
อยู่ที่เจ้าหนี้ยอมไหม
การเอาตัวรอดคนเดียวนี่ก็ทำได้
สมควรทำ
ทำได้
ผมก็ทำใช่ไหมเฮ้ยเก็บไม่มีอะไรแต่ฉันมี
เออนะครับ ไม่ใช่นี่เราคนค้ำเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะนอนอยู่บ้านดีๆเองไม่ก็เซ็น
อ่า
ใช่
ก็เผลอเซ็นค้ำไปให้ไง
อ่าแต่แต่การที่เราเป็นลูกหนี้เราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมบอกว่าเออที่เหลือไปเอากับคนค้ำเราทำไม่ได้ยังไง
กลายเป็นต้องรับหนี้ มันก็
คือ
ก็ต้องรับผิดชอบเอง
ทำได้ไอ้เจ้าไอ้ลูกหนี้ก็มีทุจริตเหมือนกัน
คือ อาจารย์จริงๆแล้วมันมันมัน
เอาเหรอฮะ
อ่า
เป็นเรื่องระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ครับ
อ่า
ผู้ค้ำประกันทั้งสี่คนเป็นหนึ่งในลูกหนี้
ใช่บางที
ครับ
เป็นลูกหนี้ร่วม
ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินเนี่ย
อืม
อืม
คนค้ำไม่เยอะเข้าใจยัง
อ่า
คนค้ำทรัพย์สินเยอะเองไปเอานั่นนะครับมีลูกหนี้ทุจริตก็มี
อ่า อ๋อ
เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
ชี้ช่องเลย
ถ้าเองเป็นคนดีเองไม่ปล่อยให้ข้าล้มก็เองหรอกจริงไหม
อ่า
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 เออนั่นแหละ
ตายแล้วน่ากลัวจังอ่า
เออ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะคะการเป็นหนี้ถ้าเราทำความเข้าใจแม้กระทั่งเป็นหนี้ล้มละลาย
ครับ
ครับ
อืม
นะเราดูช่องทางที่เราจะปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายได้อย่างไรนะก็ทำตัวเป็นลูกหนี้ที่ดีแล้วก็ดูช่องทางที่เจ้าหนี้เนี่ยพูดคุยกันได้ทุกอย่างเจรจาได้ตลอด
ครับ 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 ครับ
นะคะถึงแม้จะฟ้องศาลแล้ว
ก่อนเบรกนิดเดียวเขาพูดกันว่าเวลาเราเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้ต้องอยู่แต่ในประเทศเท่านั้นเพราะว่ากลัวคุณจะหนี
ได้ขออนุญาตศาลเอาเป็นครั้งครั้งไป
เช่น
วันนี้ข้าพเจ้าไปโปรไฟไหม้ใช่ไหม ขอศาลมาจะไปแล้ว
จะไปเกาหลีใต้
โดย เออ
ไม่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 คนอื่นออกให้ด้วย
อาต้องบอกว่าลูกสาวจะออกให้หลานจะ
อ๋
นี่
ออกให้อ่
อ
มีอยู่เคสหนึ่งนะคะจะไปต่างประเทศ
า
ครับ
ลูกสาวเรียนต่างประเทศไปรับและต้องบอกด้วยนะว่าอาอาเป็นคนส่งเสียไม่ใช่เป็นคนที่ส่งนะอาเป็นคนส่งเสีย
ไปรับปริญญาไปโน่นไปนี่อ่าอ่า
ที่ฉันเดินทางไปเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินฉันนะคนอื่นก็ออกให้หมด
แล้ว เออ ฉันฉันล้มละลายอยู่
ทำตัวจนอะประมาณนั้นอะ
แล้วต้องบอกไหมครับว่ากลับมาเมื่อไหร่
ต้องชี้แจงเขาด้วย
อ๋อ
ชี้แจงทั้งไปและกลับ
บางทีศาลอาจจะเงื่อนไขว่าถ้ากลับมาแล้วต้องรายงานศาลทราบ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดไปบุรีรัมย์ศรีสะเกษไม่
ขอเป็นครั้งครั้ง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง
ต้องขอนะ
ออกนอกประเทศต้องขอเป็นครั้งครั้ง
เอ่อหรือว่าไปชั่วคราวอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร
อ่ะ
ไปไปแบบไปลาวใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่ะ ตอนนี้นะคะเรื่องของการล้มละลายเนี่ยพอจะเข้าใจและไม่
ครับ
เนอะ
น่ากลัวแต่ รอบต่อไปเบรกหน้านะคะเราจะมาคุยในเรื่องของการเป็นหนี้ที่ไม่ถึงกับล้มละลายแต่เป็นหนี้ที่ทุกคนจะใช้กันเยอะแยะไปหมดเลย
เออน่าน่ากลัว
บัตรเครดิตน่ากลัวแค่ไหนเบรกหน้ามาเจอกันค่ะพักสักครู่ค่ะ